สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Enjoy Cooking with Queen Gut นะคะ คลิปนี้กัตจะนำเสนอเมนูไข่ไส้กรอกไข่ดาวสำหรับคุณหนูๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำไส้กรอกไข่ดาวนะคะ ทอดไส้กรอกไข่ดาวยังไงให้สวยมาดูกันเลย อันดับแรกนะคะก็จะตั้งกระทะให้กระทะแห้งก่อนเพื่อที่จะใส่น้ำมันนะคะ ค่ะ ก็จะใส่น้ำมันลงในกระทะที่ร้อนนะคะ น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าว ไส้กรอกที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะหั่นแค่ตรงกลางเท่านั้น พยายามอย่าให้หัวท้ายของไส้กรอกขาดนะคะ เนื่องจากว่าแพรทำคนเดียวจึงต้องใช้ตัวช่วยเป็นตัวคีบ มือเนี่ยไม่สะดวกจริงๆต้องขออภัยด้วยนะคะ รอจนไข่ที่อยู่ อยู่ข้างนอกไส้กรอกเนี่ยสุก อ่า แล้วก็กัดก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ครึ่งหนึ่ง และจากนั้นก็ปิดฝาเพื่อให้ความร้อนที่อยู่ในกระทะเนี่ยส่งผลจนไข่ดาวเนี่ยสุกน่ารับประทานเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็พยายามที่จะแทะไข่ขาวที่อยู่ภายนอกของไส้กรอกออกไปนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งให้สวยงาม ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย มือซ้ายก็แทะไข่ไป มือขวาก็ถือกล้องไป มันก็ลุ้นดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปิดฝาอีกครั้งนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณสองนาที ได้แล้วโฉมหน้าของไข่ที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้นะคะ จะเห็นได้ว่าไข่ขาวที่อยู่ภายในไส้กรอกเริ่มสุกแล้ว แต่ไข่แดงยังไม่สุก เราจึงปิดฝาเพิ่มไปอีกสามนาทีนะคะ แล้วมาดูกันใหม่ นี่คือไข่ดาวที่เราปิดฝาตั้งไว้ห้านาทีค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย สุกน่ารับประทานกันเลยใช่ไหมล่ะคะ หลังจากไข่ดาวสุกนะคะ เราก็เทน้ำออก แล้วก็นำไส้กรอกไข่ดาวเนี่ยไปไว้ในจานได้เลยค่ะ เราก็นำผักที่เตรียมไว้นะคะ มาต้มกัน ก็จะมีข้าวโพดอ่อน แครอท บรอกโคลี และถั่วลันเตานะคะ ตั้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยกลับมาดูอีกครั้งค่ะ ค่ะ ระหว่างที่รอผักต้มนะคะ เราก็ตกแต่งจานไข่ดาวกันค่ะ ตกแต่งจานเสร็จแล้วเราอย่าลืมนะคะว่าเราต้มผักไว้ในหม้อนะคะ ต้องไปดูก่อนว่าสุกได้ที่หรือยัง อย่าปล่อยให้ต้มนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวสารอาหารในผักก็จะออกไปกับน้ำหมด เท่ากับว่าที่เรากินไปเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็นำผักที่ต้มไว้มาตกแต่งในจานให้ดูดีนะคะ สวยงามเหมาะสำหรับคุณหนูๆค่ะ มองไม่เห็นกันใช่ไหมล่ะคะว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังจัดผักสวนบนอยู่นะคะ แต่ว่าถ่ายได้แค่มือเดียวก็เลยไม่สามารถที่จะจับโฟกัสได้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ อย่าลืมนะคะในการจัดผักจัดจานอาหารเนี่ยเราก็ต้องดูให้สมกับสีของแต่ละอย่างนะคะว่ามันเข้ากันหรือเปล่านะคะ นี่เป็นไงบ้างล่ะคะกับเมนูนี้สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบได้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ